ครับวันนี้ผมจะมารีวิวรากของต้น เออ เขาเรียกว่าอะไร จำชื่อไม่ได้แป๊บนึงผมขอนึกก่อน อ๋อต้นกัญชาแมว อันนี้นะเป็นรากของต้นกัญชาแมว แล้วอันนี้คืออันที่ผมใช้ไปแล้วนี่ ไอโมกัด แต่มันยังไม่ได้กินนะ เดี๋ยวผมไปเรียกโมมาก่อนผมชาร์จโทรศัพท์แป๊บนึงนะคุณผู้ชม นี่ครับ มันจะชอบเลย แต่ไม่รู้มันไม่กินแล้วหรือหรือว่าอะไรมัน เห็นมันเล่นอยู่ตั้งนานแล้วมันไม่กินแล้ว มันไม่กินแล้วอ่ะ เนี่ย อันอันแต่แรกเนี่ยมันมันกินมันกินจนหักเลยเนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้ให้มันกินนะ ผมก็เป็นห่วงมัน น้ำหนึ่งนะคุณผู้ชม นี่นะครับเผื่อเผื่อคนที่ไม่รู้จักนะครับ ลักษณะใบของใบของมัน ลักษณะใบของมันมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วแล้วมันก็จะมีเป็นดอกผมผมถ่ายมือเดียว ต้องใช้เข่า นี่แล้วแล้วมันก็จะมีเป็นแบบเป็นแบบนี้เป็นเหมือนดอกอะครับ ทำไมกล้องมันไม่โฟกัส เดี๋ยวผมขอขายันไว้ก่อนมันจะได้นิ่งๆ นี่นะครับมันก็จะเป็นใบแบบ มันจะเป็นยังไงอะ มันก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนจานนะครับ ที่มันมันก็จะเป็นเหมือนจาน ที่มีก้อน สีก้อนที่มีก้อนก้อนอยู่ตรงกลาง แล้วมันก็จะเป็นพวงพวงคล้ายๆองุ่นแบบนี้ครับ แล้วแล้วก็ลักษณะใบมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้ว แล้วเราแล้วเราดึงออกมามันก็จะเป็นรากมันก็จะมีรากโผล่มาเป็นแบบนี้ แบบนี้ แล้วมันเป็นมันเป็นมันเป็นรากอ่ะ เราเราเวลาเราดึงอ่ะเราจะต้องดึงมาพร้อมราก เราต้องดึงมาพร้อมราก แล้วเราเราต้องดึงรากมันออกมาแล้วสรรพคุณมันอ่ะเขาบอกผมผมก็ไม่รู้ว่ามันใช่ใช่จริงหรือเปล่านะ เขาบอกว่า ถ้า ถ้าเอาไปต้มมันมันก็จะช่วยอะไรสักอย่างเนี่ยแหละคุณผู้ชมต้องไป search ดู แต่ว่าสรรพคุณของต้นกัญชาแมวอะ ใน YouTube หรือ Google ในอะไรก็ได้อะครับ โอเคครับสวัสดีครับ